สภากาชาดไทยไม่รับเลือดกับกลุ่ม LGBT ในการบริจาคเลือด แล้วเหตุและผลของเขาคืออะไร แล้วเรื่องนี้มันยืดเยื้อยังไงจนถึงสุดท้ายเนี่ยศาลปกครองกลางต้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้เลยนะครับผมเรื่องเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันคร่าวๆให้ฟังกันดีกว่านะครับผม เอางี้ก่อน เริ่มแรกเนี่ยตั้งแต่ปี หกห้า เนาะคณะกรรมการวรพหรือว่าคณะกรรมการวินิจฉัย ในเรื่องของการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศนะครับผมก็ มีเรื่องร้องเรียนมาเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ หญิงข้ามเพศนะสภากาชาดไทยเนี่ยมีการปฏิเสธการรับบริจาคเลือดของเขา อันเนื่องด้วยเหตุแห่งเพศนะครับผมวรพเนี่ยก็เลยไป สั่งให้สภากาชาดไทยเนี่ย ยุติการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศจากกรณีนี้นะครับผมเรื่องนี้ก็เลยเกิดขึ้นค่อนข้างยาวนานมากล่าสุดเนี่ยศาลปกครองกลางก็มีคำวินิจฉัยเนาะ ให้คำสั่งของคณะกรรมการของวรพเนี่ย ไม่มีผลต่อกาชาดทำไมศาลปกครองกลางถึงต้องเข้ามาจัดการเพราะว่ากาชาดไป ฟ้องเพื่อเพิกถอนคำสั่งนี้เกิดขึ้นนะครับผม คือกาชาดเขาจะมีหลายหน่วยเนาะหน่วยที่จัดการดูนี่ก็คือศูนย์บริจาคโลหิตนั่นเองนะครับผมซึ่ง อันนี้เนี่ยก็ส่งผลไม่ดีต่อ สิทธิและเสรีภาพของกลุ่ม LGBT นะครับผมเอ่อจริงๆเนี่ย ก็มักจะมีคนบอกว่าให้เอา paper ทางวิทยาศาสตร์มามาเล่าเลยซึ่งจริงๆอะกาชาดก็เคยทำเรื่องนี้นะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโดนปัดตกเพราะว่ากลุ่มตัวอย่างไม่มากพอเขาก็เลยไปหยิบยก paper ตัวเก่าที่บอกว่า ความเสี่ยงในการช่องทางเข้าช่องทางออกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ เอามาหยิบยกในการต่อสู้ในเรื่องนี้นะครับผมก็สุดท้ายแล้วก็ ตอนนี้ก็ LGBT ก็ยังบริจาคเลือดไม่ได้นะครับในประเทศไทยส่วนในต่างประเทศเนี่ยก็มีหลายที่ที่ยังบริจาคเลือดได้อยู่นั่นเองอย่างเช่นที่ไต้หวันหรือที่อะไรก็แล้วแต่ซึ่งก็เขาก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับผม ก็ส่วนวัฒนธรรมผ่านแล้วแต่ว่าอย่างอื่นก็ยังไม่ผ่านนะครับก็ประเทศนี้แหละประเทศไทย นะครับแล้วคุณหลักคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ ขอแบบสุภาพนะจ๊ะ